ไปดูงานเพิ่มความรู้ของสื่อมวลชนจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาดูโรงงานกำจัดขยะผลิตไฟฟ้าย่านหนองแขมในกรุงเทพมหานครครับ กลุ่มสื่อมวลชนจากจังหวัดนครราชสีมานะครับมาศึกษาดูงานโรงกำจัดขยะผลิตไฟฟ้าเพื่อสิ่งแวดล้อมบริเวณพุทธมณฑลสาย 3 หนองค้างพลูหนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับโดยมีคุณนพพลพฤกษวรรณนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท New Sky Energy Bangkok จำกัดนะครับพร้อมคณะผู้บริหารเป็นพนักงานบริษัท C&G Environmental Product Protection ประเทศไทยจำกัดก็นำชมการผลิตกระแสไฟฟ้าจากขยะตั้งแต่เริ่มกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับการกำจัดขยะในแต่ละจังหวัดของประเทศไทยมักใช้วิธีฝังกลบนะครับซึ่งการฝังกลบอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศด้านสิ่งแวดล้อมในระยะยาวเพราะว่าขยะบางแบบเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาย่อยสลายเป็นเวลานานนะครับบางชนิดต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีในการย่อยสลายนะครับดังนั้นการกำจัดขยะด้วยการเผาก็จะต้องมีความร้อนสูงๆนะครับการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยจึงถือว่าเป็นการกำจัดขยะที่ดีที่สุดในปัจจุบันและยังเป็นการช่วยให้เกิดพลังงานนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าช่วยเหลือประเทศชาติได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับไปต่อกันที่การส่งต่อผู้ป่วย